พวกที่อวยนะครับ จบกระแสดราหมอกดราม่า เพื่อลดกระแสลง อืม ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ แตกครับวง บ่มีผู้ใดอยู่รอดครับ ก็เลยถูกบีบคือกัน ต้องไปขอโทษ ต้องตามไป ต้องไปเว้า ต้องคุยกัน เพิ่นบอกว่าต่างคนต่างใจเย็นลงมากแล้ว คุยกันแล้ว ตอนนี้เราเป็นแม่และพ่อให้ลูก มันก็แยกกันคือเก่า เป็นแม่กับพ่อให้ลูก มันก็เป็นแต่พัดใดเด้ครับ มีลูกนำกันมา หรือแม่นผู้ลูกผู้ใด จั่งใดจั่งสิหาว่าจั่งซั้น แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวได้เหมือนเดิม แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากัน ขอเวลาให้เราได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยห่วงใยกำลังใจที่ดี ถามแหน่ สิเอาเวลาอิหยังมาทบทวนหยังอีก ต้องทบทวนด้วยอีกหรือ มันเป็นมาแปดเดือนแล้วแต่เพิ่นว่านี่ มาทบอยู่หั่นทบไปทบมาหมดนะครับ มันแม่นมื้อเหิง ทบจนเขาฮู้เบิดบ้านเบิดเมือง บ่ถูกต้องครับ ผมบอกเลยว่าจั่งใดผู้ใหญ่บ้านเลาก็บ่ยอมกลับมาง่ายๆดอกครับ อย่าสิคิดว่ามันง่ายอย่างที่คิด ตอนนี้มันก็หวังแค่ลดกระแส ถามว่าผมอยากให้เขาเจ้าดีกันบ่ อืม ถ้ามันดีกันก็ดีครับ มันก็ดีต่อลูก แต่ถ้ามองความเป็นจริงในตอนนี้อะ ผู้ใหญ่บ้านนี่เลาเดินหน้าแล้วนี่เลาบอกหนักแน่นคักเดะครับ บอกเลยเลาตับเดียวครับ บอกจั่งใดเลาก็ไปแบบนั้น นั่นคือสไตล์ของเลา ทุกคนก็สิรู้เลาเว้าเร็วๆก็จริงเด้อ เลาเป็นคนจริงใจเดะครับ คนแบบนี้ เบิ่งเอาติล่ะ แต่ขนาดฟังเลาไลฟ์สด เอ้า ผมว่าเป็นผมเป็นคนพอสมควรอยู่ก็ยัง ก็ยังต้องซึมครับ น้ำตาคลอ เลาเว้าครับ มันอุกในใจเลา หรือผู้ใดบ่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยบ่ เมียตัวเจ้าของปันใจให้ผู้อื่นไปนี่ โดยที่อยู่หั้นเราเห็นอยู่นี่แหม เราก็ได้ไปบอกอยู่แล้ว ให้กลับตัวแล้ว ให้โอกาสแล้ว โอกาสว่าก็ให้ออกให้ออก สุดท้ายก็ต้องออกคือเก่าครับ เพราะหยัง ทนแรงกดดันบ่ได้ อืม มีแต่คนบอกออกไปก่อน มึงออกไปก่อน จั่งใดมึงจะว่ากันใหม่ พู้น มันสิเป็นแบบนี้ครับ ลองเบิ่งโลดครับ ถ้าเข้ามาอีกได้ก็ถือว่า โอ้ อืม โพดอยู่ดอก ความเสียหายมันเกิดแล้ว อืม สิมาล้อมคอกทีหลัง มันก็ยากแล้วครับ สังคมนี่ บ้านที่นี่ ผู้ใหญ่บ้านเลาก็พู้นแหล้วครับ โตเกียวมิวสิกไลฟ์พู้นแหล้ว นี่แฮ่งสิไลฟ์สดนะครับ ผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ไปช่วยกันครับ เลาธรรมดามื้อครับผู้ใหญ่บ้านนี่สุดยอดคักอีหลี ผ่านไปแล้วเลาบ่แคร์แล้วครับ สร้างมันเลยล่ะเลา อืม หาใหม่แล้วเนาะ แฟนคลับ FC แฮ่งบอกว่า โอ้ บ่ตายหาใหม่ครับ บ่ว่าแต่สิเงินทองบ่ว่าสิเมียตั่ว อืม เขาเฮ็ดจั่งซี้เราได้เนาะ เราก็หาใหม่เท่านั้นแหล้วครับ แต่ข้อยรู้สไตล์เลา เลาบ่หาบ่ดอกครับ เลาสิอยู่เลี้ยงลูกของเลาล่ะ เลาพอใจจั่งซี้ ดีใจนำเลาอยู่ดอกครับ พบทางสว่าง คือออกจากวังวนนะครับ ที่อยู่นี่ได้ ถือว่าดีแล้วเดะ ที่มันเห็นอยู่นี่กลับไปกลับมาอยู่นี่ ถ้ามันอยู่ไปตลอดสิว่าจั่งใด เป็นปีสองปี โอ้โห รับได้อยู่บ่ มันยากเลยแหล้วครับปานนั้น ซุคนเขาก็มองว่าเป็นจั่งใดบ่ ก็เราก็เห็นนี่แหล้ว หญิงหนึ่งชายสองนี่ บ่ได้ดอกครับ แต่ขนาดผู้ชายมีหนึ่งชายสองหญิงนี่ก็ยังยาก สังคมนี่ก็นำกันคัก มันบ่ได้ครับ มันเฮ็ดบ่ได้ อย่าสิไปฝืนกฎธรรมชาติครับ ของสังคมที่เขาวางไว้ ศีลธรรมอันดีครับ อย่าไปเฮ็ดครับ อันใดที่เขาห้ามนี่อย่าครับ บ่เห็นกฎหมายบ่ อันใดที่มันผิดก็อย่าไปเฮ็ดตั่ว มันต้องรู้แหมครับ อิหยังเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ เราต้องรักษาไว้ตั่วครับ เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดี เราแฮ่งเป็นคนสาธารณะ แฮ่งต้องให้คนทำตามตั่ว ว่าอาชีพเราจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย โชว์ไปครับ วัฒนธรรมของไทยพู้น โอ้ ของคนอีสานน่ะ เฮ็ดจั่งซั้นเปหยัง เฮ็ดให้มันดีดีเปหยัง นี่แฮ่งมาไล่แข่งกันบัดนี้ ต่างคนก็ต่างเก่งบัดนี้ โอ้ สิยอมกันบ่ สิมามุมมองของฉันบัดนี้ มันหาข้อแก้ตัวไปแบบ จั่งใดล่ะ บ่อยากเว้าครับ มันสิรุนแรง สิดูบ่ดี ก็บ่แม่นว่าผมดีดอกว่า ก็เว้าไปแนวทางที่มันถูกมันควรเนาะครับ อันใดที่ปรับจูนกันได้ก็พยายามปรับจูนล่ะครับ ลองเบิ่งครับ อืม มันก็บ่เสียหายหยังหลายดอก เออ แต่มันอาจสิลดศักดิ์ศรีเราลงมาเด้อ ถ้าคิดว่ามันค้ำคออยู่ก็อย่าเฮ็ด อืม ถ้าว่าเฮ็ดเพราะถูกกดดันนั่นน่ะ อย่าไปเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดได้มันก็บ่มีความสุขดอก มันอยู่แบบขวางหูขวางตาซื่อๆ มันมองบ่เต็มตาน่ะนะ นี่แหละครับ ถ้าบ่ซั้นคนเลิกจ้างจริงๆครับ บ่แม่นว่าเล่นเด้อครับเด้อ มันเรื่องจริงเลยเด้ หลายอย่างกระแสมันเข้ามานะครับ อย่างพี่ดิวนี่ขนาดใดครับ อืม ต้องมีคนไปกล่อมให้ไปคุยล่ะครับ ผมก็รู้อยู่ดอกว่าผู้ใดครับ ผู้จัดการนี่เลาก็บอกเองนะครับ เลาก็บ่ บ่ได้สามารถสิควบคุมไผได้เดะครับ เลาก็มีหน้าที่แค่เป็นผู้จัดการ ส่วนสิเฮ็ดหยังมันก็เป็นส่วนบุคคลที่เจ้าตัวเฮ็ดเอง เลาก็บอกเองนะครับ มันห้ามบ่ได้ดอกครับ สิห้ามหลอยไปหลังบ้านบ่ บ่ได้มานอนเฝ้าครับ ผู้จัดการก็แค่การแสดงของวงซื่อซื่อ บ่แม่นผู้จัดการแบบส่วนตัวไปไสต้องอันนี้นำ อืม ผู้จัดการหลังบ้านมันก็บ่แม่นครับ นี่แหละครับ บทสรุปยังไงก็บ่จบครับ หวังผลให้กระแสมันลดลงแค่นั้น มันยังบ่เลิกแล้วดอกครับ บ่มีทางแล้วง่ายง่ายแน่นอน แค่อยู่จั่งซั้นซื่อซื่อนะครับ เบิ่งเอาโลดครับต่อไป อืม ผมจั่งใดก็ว่าไปจั่งซั้นแน่นอน